สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูอาการของแอร์ LG นะครับตัวนี้เป็นขนาด 9,000 BTU เป็นระบบตัดต่อธรรมดานะครับลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่มีความเย็นนะครับ และทางเราได้ไปตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่าเป็นคอยแผงคอยล์ร้อนเป็นอลูมิเนียมนะครับ LG รุ่นนี้นะครับ และได้มีการรั่วซึมนะครับ จุดที่รั่วซึมก็อยู่ข้างๆแผงครับนี่นะครับ จุด นี่นะครับเห็นไหมครับเป็นคราบดำๆนะครับ คือคราบน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ ในการรั่วก็จะออกมาพร้อมกับน้ำยานะครับน้ำยาแอร์นะครับนี่นะครับ ในการซ่อมทำนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นแผงทองแดงใหม่เลยนะครับหรือหาแอร์มือสองมาแทนคอยล์ร้อนชุดนี้นะครับ เพราะตัวนี้เชื่อมรั่วไม่ได้นะครับ และทางลูกค้าก็ได้ให้หาคอยล์ร้อนมือสองนะครับ สภาพใช้ได้นะครับนี่นะครับได้ของคอยล์ร้อนชุดนี้มานะครับของ Air Panasonic นะครับขนาด 12,000 BTU นะครับใส่ก็ได้นะครับกับ 9,000 นะครับ ก็ ท่อทางอาจจะมีการ แปลงท่อเข้าชุดคอยล์ร้อนนะครับ ก็ได้เอาคอยล์ร้อนขึ้นชุดคาแฟนแล้วครับและก็จะประกอบท่อทางและทำระบบต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอขอบ